อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำจรวดกัน
มีอะไรมั่งที่ต้องใช้
มีดินน้ำมันกับหลอด
ยกขึ้นด้วย
มีดินน้ำมัน หลอด
หลอดเล็ก
หลอดเล็กแล้วก็หลอดให่ญ่
และหลอดใหญ อ่าอันดับแรกต้องทำยังไง
สำหรับแรกนั่น
เอาดินน้ำมัน ใส่หัว
ดูหัว
หลอดเล็กไว
หลอดนี้ไว้
้ อ่า แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ใส่หลอดใหญ่
เอาใส่ฝั่งนี้สิลูก
อ่ะ
อ่า แล้วเอาใส่หลอดใหญ่
ใส่หลอดใหญ่
แล้วก็เป่า เป่าไง ก็เป่าตรงๆดิ เป่าแรงๆดิโหไม่มีแรงเลย เออ
แค่แค่จะดินได้แค่นี้แหละ
อ่าไหนลอง ลองแบบแบบตรงๆมั่ง ไม่เอาทางนี้แหละ แต่ว่าทำหลอดตรงๆ อ่าทำหลอดตรงๆ อ่าเป่า เออ แบบไหนใกล้กว่ากัน
แบบโยใจวาย
อ่ะ อ่า แบบงอใกล้กว่า อ่าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ